สองหนึ่งอะโทมี่ว้าว สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้นำนะคะ แล้วก็สมาชิกอะโทมี่ทุกท่านนะคะ ทั้งในห้องสัมมนานี้แล้วก็ผู้รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ดิฉัน New Diamond Master บุษรินพานุรัตน์ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ วันนี้นะคะพี่บุตรได้ขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้นะคะ มันเป็นเวทีที่คนสำเร็จเขาขึ้นมายืนกันนะคะ แต่ว่าพี่บุตรก็มีเบื้องหลังของความสำเร็จของพี่บุตรนะคะ ก็จะมาเล่าประวัติส่วนตัวให้สมาชิกใหม่ทราบนิดนึงนะคะ พี่บุตรนะเคยทำอาชีพมาหลายอย่างมากเลยค่ะ ทั้ง Active ใช้แรงงานนะคะ ปลูกต้นไม้ทำตลาดน้ำแล้วก็ Passive Income ค่ะ โดยการเก็บค่าเช่านะคะ รายได้หลักนะรายได้ที่พี่บุตรได้เนี่ยนะคะ หลักแสนหลักล้านต่อเดือนเลยนะคะ ตอนนั้น แต่มาเจอวิกฤตน้ำท่วมค่ะทำให้ธุรกิจ ทั้ง Active แล้วก็ Passive ของพี่บุตรนะคะ โดนผลกระทบค่ะ แล้วก็มาเจอโควิด สิบเก้า อีกนะคะทำให้ค่าเช่าที่พี่บุตรเคยเก็บได้เดือนละหลายแสนบาทนะคะ เป็นศูนย์นะคะ ตอนนั้นแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ <laughs> ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าความตั้งใจแล้วความขยันที่พี่บุตรได้เคยทำมานะคะ รายได้ที่พี่บุตรเคยได้ แล้วก็คิดว่ามันเยอะแล้วเนี่ย แล้วก็มั่นคงเนี่ยจะโดนผลกระทบนะคะ รายได้เนี่ยเป็นศูนย์เลยตอนนั้นพี่บุตรก็งงๆลูกก็ยังเรียนไม่จบนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากภัยธรรมชาติค่ะ แล้วก็โรคระบาด พี่บุตร control ไม่ได้นะคะ ตอนนั้นถึงแม้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นกับพี่บุตรนะคะ จะดูเลวร้าย แต่พี่บุตรก็ฝันว่าวันหนึ่งนะคะ พี่บุตรจะทำให้ธุรกิจของพี่บุตรอันเดิมนะคะ กลับมาเหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมค่ะ ตอนที่พี่บุตรกำลังคิดหาวิธีอยู่นะคะ หาหนทางว่าจนจะสิ้นหวังแล้วนะคะ ตอนนั้นก็มาเจออะโทมี่ค่ะ พี่บุตรมองเห็นความหวังแล้วก็มีความหวังขึ้นอีกครั้งอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่บุตรก็เริ่มทำอะโทมี่นะคะ แม้จะเจออุปสรรคมากมายเลยค่ะ เพราะพี่บุตรไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ พี่บุตรไม่ไม่ใช่คนรักสวยรักงามค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เวลาส่วนใหญ่อยู่กับต้นไม้ค่ะ ไม่ได้อยู่กับคน ทำให้เวลาเวลามาอยู่กับคนกลุ่มใหญ่นะคะ มันทำให้ต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้มากเลยค่ะ แต่พี่บุตรก็ไม่เคยท้อนะคะ พี่บุตรก็ยังยืนหยัดแล้วก็ยังสู้ เพราะพี่บุตรเชื่อมั่นว่าอะโทมี่จะทำให้พี่บุตรประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถ กลับมาเหมือนเดิมได้ค่ะ วันนี้พี่บุตรก็จะมาบอกเล่านะคะสามเหตุผลหลักที่ทำให้พี่บุตรเข้มแข็ง ยืนหยัด <laughs> แล้วก็เชื่อมั่นอย่างสูงว่า อะโทมี่จะทำให้พี่บุตรสำเร็จได้อย่างแน่นอนก็คือหนึ่งท่านประธานค่ะ พี่บุตรมีความ เชื่อใจท่านประธาน เหมือนอย่างวันนี้ฟังมาทุกคนก็ ใครรักท่านประธานบ้างคะในนี้ยกมือหน่อยค่ะ โอ้รักท่านประธานเหมือนอย่างพี่บุตรเลย ที่พี่บุตรรักท่านประธานเนี่ยก็เพราะว่าท่านประธานเนี่ยเป็นคนเก่ง นอกจากเป็นผู้นำที่เก่งแล้วเนี่ยท่านยังเป็นคนดีมากๆเลย สร้างแล้วก็แบ่งปันอะโทมี่เนี่ยเพื่อคนทุกชนชั้นเลย แม้กระทั่งคนจนเนี่ยก็มีโอกาสเปลี่ยนชีวิตตนเองได้ถ้าทำอะโทมี่ค่ะ วันนี้นะคะพี่บุตรก็อันที่สองนะคะก็คือสินค้าค่ะสินค้าของอะโทมี่ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เวลาเราจะซื้อสินค้าเนี่ย เราเคยดูไหมคะว่าผลิตที่ไหน พัฒนาจากที่ไหน เมื่อก่อนนี้พี่บุตรก็ไม่เคยดูหรอกค่ะเพราะว่าอันไหนเขาโฆษณาดีๆสวยๆก็ซื้อมาหมดอะค่ะแต่พอมาทำอะโทมี่พี่บุตรได้เข้ามาเรียนรู้มานั่งแบบนี้ค่ะแล้วก็ศึกษาถึงได้รู้ว่าสินค้าของอะโทมี่เนี่ยออกมาจากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูของประเทศเกาหลีเลยผลิตโดยโคมาซึ่งมันเป็นแบบสินค้าที่มาตรฐานมากๆอะค่ะพี่บุตรก็เลยไว้ใจ แล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพสูงอะ คือ เราสามารถซื้อในราคาถูกได้เนี่ยมันสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่บุตรมีความรู้สึกคิดไว้ก็คือธรรมชาติเท่ากับความสำเร็จค่ะในเมื่อสินค้าของอะโทมี่เนี่ย คุณภาพพรีเมียมแต่ราคาถูกอ่ะคนกลับมาซื้อซ้ำโดยไม่ต้องคิดอะไรอ่ะไม่ต้องตื้อง้อขอขายใครอ่ะไม่ว่าแต่ตัวพี่บุตรเองที่ชอบสินค้าคุณภาพสูง พี่บุตรก็คิดว่าคนในห้องนี้ทุกคนก็ ชอบสินค้าคุณภาพสูงเหมือนกันแล้วก็คิดว่าคนทั่วโลกก็คงชอบสินค้าคุณภาพสูงแล้วก็ราคาถูกเหมือนกันมันก็จะทำให้เราเนี่ยเวลาเราเป็นผู้บริโภคใช่ไหมเราก็เป็นผู้บริโภคอย่างมีความสุข หรือว่าเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราก็ทำธุรกิจได้อย่างง่ายๆในความรู้สึกของพี่บุตรนะคะ พี่บุตรเนี่ยใช้ดีแล้วก็บอกต่อจากคนขายต้นไม้เนี่ยก็มาเป็นนักธุรกิจด้านสุขภาพเนี่ยทั้งภายนอกภายในเลยมีรายได้จากอะโทมี่และตอนนี้ก็มายืนบนเวทีแห่งนี้ในตำแหน่งไดมอนด์พี่บุตรทำได้พี่บุตรก็คิดว่าทุกคนในห้องนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เป้าหมายต่อไปของพี่บุตรนะคะก็คือมีรายได้ให้มากกว่านี้ค่ะมีตำแหน่งให้สูงกว่านี้แล้วก็บอกต่อคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกให้ได้รู้จักโอกาสที่ดีที่ดีนี้นะคะโอกาสที่ชื่อว่าอะโทมี่ค่ะแล้วเราเจอกันที่จุดสูงสุดนะคะขอบคุณค่ะ